ห้าอันดับรถที่ขายดีที่สุดจากแบรนด์ XCMG by OCR จะมีคันไหนกันบ้าง มาดูกันเลยครับ อันดับที่ หนึ่ง เอ็กซ์ ซี เก้าห้าแปด ที เอช กำลังเครื่องที่แรง ตักได้ไว และยังรองรับงานหนักๆ ได้หลายรูปแบบ เกียร์อัตโนมัติ ขับลื่น ควบคุมง่าย อันดับที่ สอง เอ็กซ์ ซี เก้าสามแปด ที เอช รถตักล้อยางขนาด สาม ตัน ความคล่องตัวสูง สามารถใช้งานในพื้นที่แคบหรือพื้นที่จำกัดได้ครับ ประหยัดน้ำมันค่าบำรุงรักษาต่ำ อันดับที่ สาม เอ็กซ์ จี เอ ห้าห้าห้าศูนย์ ดี ที รถบรรทุกสำหรับงานเหมือง สามารถบรรทุกได้หนักถึง ห้าสิบถึงหกสิบ ตัน โครงสร้างตัวถังแข็งแรง ยางและแคสซีออกแบบมาเฉพาะงานเหมือง ระบบเบรกและช่วงล่างรองรับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม อันดับที่ สี่ เอ็กซ์ เอส ซี ศูนย์เจ็ด วี รถโม่ผสมคอนกรีตขนาด เจ็ด คิว ปั่นได้เนียนละเอียด เทงานได้อย่างต่อเนื่อง อันดับที่ ห้า เอ็กซ์ จี เอ ห้าหกห้าศูนย์ ดี ที ถ้าเจ้าตัว เอ็กซ์ จี เอ ห้าห้าห้าศูนย์ ดี ที ยังไม่ตอบโจทย์ ผมขอแนะนำ เอ็กซ์ จี เอ ห้าหกห้าศูนย์ ดี ที สามารถบรรทุกได้มากกว่า หกสิบ ตัน พร้อมเครื่องยนต์ที่ให้กำลังสูง แรงบิดเยอะ พร้อมลุยทุกทางชัน หากสนใจสามารถติดต่อได้ตามข้อมูลที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับ